สวัสดีค่ะ Ribbon Chic เหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทาน ดอกรักนะคะ ดอกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวลองดูสีอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันค่ะ เตรียม ribbon นะคะ เบอร์สองค่ะ ขนาดความยาวที่ประมาณ สิบห้า นิ้วนะคะ จำนวนสี่เส้น ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านค่ะ แล้วก็อีกสี่เส้นสำหรับเสียบเกสรนะคะ ความยาวประมาณ ห้า นิ้วนะคะ ด้านหนึ่งตัดปลายแหลม อีกด้านหนึ่งตัดเป็นเส้นตรงแบบนี้ค่ะ จำนวนสี่เส้น เริ่มกันเลยนะคะ จับทบสี่เส้นนะคะ พับเข้าไปด้านสั้น ด้านสั้นยาวประมาณสี่นิ้วแบบนี้ค่ะ เอาด้านสั้นอยู่ข้างบนนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่ ลอดช่องที่หนึ่ง ไปคล้องเส้นที่สามแบบนี้นะคะ เอาเส้นสั้นขึ้นนะคะ ทุกเส้น ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญบาทได้เลยค่ะ พับด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ ด้านสั้นขวามือไปด้านซ้าย ด้านสั้นด้านล่าง พับขึ้นด้านบนค่ะ ด้านสั้นซ้ายมือเส้นนี้พับไปขวามือ แต่ให้สอดล็อกใต้ ribbon เส้นนี้ค่ะ แล้วก็ดึง แล้วก็กดบีบนะคะ พลิกกลับอีกด้านค่ะ เส้นสั้นนะคะ ด้านบนลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นขวามือพับไปด้านซ้าย เส้นสั้นด้านล่าง พับขึ้นด้านบน เส้นสั้นซ้ายมือ พับไปด้านขวามือ แล้วก็ให้สอดเข้าใต้ ribbon เส้นนี้ค่ะ แล้วก็ดึง กดบีบเลยนะคะ พลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ เริ่มที่ ribbon เส้นด้านบนนะคะ จับปลาย ribbon โค้งมาลักษณะนี้ค่ะ อีกครั้งนะคะ จับ ribbon เส้นด้านบน จับปลาย บิด ribbon โค้งลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็เสียบเข้า เราจะทำแบบนี้สี่มุมนะคะ นะคะ แบบนี้ทั้งสี่มุม อ่า ต่อไปมุมที่สอง จับ ribbon บิดโค้งมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบเข้าช่อง เส้นที่สาม จับ ribbon แล้วก็บิดโค้งแบบนี้ค่ะ ดึง เส้นที่สี่นะคะ จะมีสองเส้นแบบนี้นะคะ ให้เอาเส้นแรกพับมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ นิ้วโป้งกดไว้เลย แล้วเอาเส้นล่างนี้ จับ ribbon แล้วก็บิดโค้งมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ กระดึง ดูความเรียบร้อยนะคะ ว่าแต่ละมุมเท่ากันหรือเปล่า ค่อยๆดึง ribbon จัดค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะม้วนเป็นเกสรนะคะ จับ ribbon ขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ เอาเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามแบบนี้ค่ะ นิ้วจับไว้นะคะแบบนี้ แล้วก็บิดหมุนเป็นเกสรเลยค่ะ นิ้วโป้งกดไว้ตรงกลาง หมุนประมาณสองรอบนะคะ อ่า เมื่อได้แล้วก็จะเหลือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ribbon เส้นนอกค่ะ จับ ribbon ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าด้านล่าง ribbon ปลาย ribbon จะโผล่มาแบบนี้ก็ดึงเลยค่ะ อ่า ต่อไปเส้นนอกเส้นที่สาม แบบนี้นะคะ บิด ribbon มาลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าด้านใน ต่อไป เส้นนอกเส้นที่สอง เส้นนี้นะคะ บิด ribbon มาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าด้านล่าง ดึง เส้นที่สี่นะคะ จับ ribbon มาแล้วบิดแบบนี้ค่ะ สอดเข้าด้านล่าง แล้วก็ดึงแต่ละมุมให้เท่าๆกันนะคะ เอานิ้วโป้งกดไว้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเกสรที่เราเตรียมไว้นะคะ สี่เส้น เอามาเสียบ อันนี้ใช้แหนบช่วยได้นะคะ เอาปลายด้านที่เป็นเส้นตรงที่เราตัดไว้อะค่ะ เสียบเข้าไปใต้ฐานเกสรแบบนี้นะคะ โดยให้ปลายด้านล่างด้านหลังเนี่ยค่ะ ให้อยู่เสมอ แค่ตรงนี้ค่ะ แค่ขอบนี้ สี่มุมเลยนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ ดึงเกสรเช็คอีกทีนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเริ่มจากเส้นนี้ก่อนนะคะ เส้นบน พับ ribbon มาเดี๋ยวด้านหน้าแบบนี้ค่ะ พับแล้วเอานิ้วโป้งกดไว้ เอาใหม่นะคะ ribbon เส้นนี้ พับไปซ้ายมือแบบนี้ค่ะ พับลง เอานิ้วโป้งกดไว้ แล้วก็เอาเส้นนี้ จับบิดแบบนี้ค่ะ เอาใหม่นะคะ เส้นนี้ จับบิดไปด้านหลัง แล้วก็เอาสอดเข้าตรงนี้เลยค่ะ เอานิ้วชี้ดันๆ แล้วก็ค่อยๆดึง ดึงด้านล่างนี้นะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ค่ะ อ่ะ ต่อไป เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับ ribbon แบบนี้ บิดไปด้านหลัง แล้วก็เอาสอดเข้าด้านใต้เกสรเลย ได้แบบนี้แล้วนะคะ หมุนค่ะ ต่อไปเอาเส้นนี้ เส้นที่สาม จับ ribbon แบบนี้นะคะ บิดไปด้านหลัง แล้วก็สอดเลย เหลือเส้นนี้นะคะ หมุนค่ะ จับ ribbon มาแบบนี้ บิดไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึง ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นขาวที่อยู่ด้านบน เริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับ ribbon แบบนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็บิด บิดแบบนี้ เอาใหม่นะคะ บิดมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าที่ใต้นี้ เอาแหนบช่วยได้นะคะ ribbon จะโผล่มาด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอานิ้วชี้ดันๆตรงนี้ไว้ให้เกิดเป็นกลีบ กลีบแบบนี้ค่ะ จะได้กลีบลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สอง จับ ribbon แบบนี้นะคะ บิดม้วนโค้งมาแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปเลย ค่อยๆเอานิ้วชี้ดัน อ่า ต่อไปเส้นที่สาม จับมาแบบนี้นะคะ บิดขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ บิดขึ้น สอดเข้า ต่อไปกลีบที่สี่ จับ ribbon แบบนี้นะคะ แล้วก็บิด ได้แบบนี้ค่ะ จับแบบนี้ บิด นิ้วชี้ดันๆไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย จัดความเรียบร้อยแต่ละ แต่ละเส้นนะคะ ก่อนที่เราจะตัดปลาย ก็จะเป็นกลีบลักษณะเหมือนสองชั้นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบตัดปลายก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานดอกรักนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ลายนี้ไม่ยากค่ะ น่ารักด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย